สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสลามนะคะ คือแบบ สลามไอที่ ไปถ่ายมันมาตอนนั้นนะคะ มันก็ยืดยืดมากเลยนะคะ ยืดมากๆ ยืดจริงๆนะ
ขี้หัว
โอ้โอ้ตก นี่ เว็บ นี่มาแต่รอแต่มันดูกล้องไม่ได้ ตัง ถ้าอย่างนั้นก็หล่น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  เดะเดะเดะ เอาช่างมันดิ สลามสีส้มนะ คือแบบทำเล็กนิดหนึ่ง หรือทำเล็กเปลี่ยนที่หนักนะ ก็เผื่อทำเล็กนะคะนี่ นี่บางบุย บางเฉียดฉิว ทะลุไปถึง4มิติ แป๋ว อ่ะมันบางนะ บางมาก เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวคลิปหน้าจะ คลิปต่อไปจะทำสลามแบบสูตรที่ดีนะคะแต่ว่าขอเอาบอล กิสลินบอลแหลกมาหน่อยกิสลินมอสิจันเฮ้ย กิสลินบอลแหลกสิ เนาะ เอาเกลือทำก็ได้ อ่ะให้ติดติดติดเอง ยืดเห็นไหม